เปิดยัง เมื่อกี้นักศึกษา ถ้าในความคิดผมที่ผมต้องการให้พวกเรามีทุนนะเอ้ยผมพูดอย่างนี้ไม่ได้ชี้หน้าใครนะ เดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวมีดราม่าอะไรพวกนี้อย่าอย่าไปฟังมาก ไม่ได้มีเจตนาชี้หน้าว่าใครคือนักศึกษานะครับที่ผมต้องการตอนนี้เลยนะถ้าจบออกไปอยากให้มีอะไรรู้ไหมถ้าเป็นทุนทุนทุนมนุษย์เนี่ยหนึ่งเลยนะอ่ะเขียนเลยก็ได้ครับนักศึกษานะอันนี้สำหรับผมเลยนะ เขียนตรงนี้ก็ได้ นักศึกษาทุนมนุษย์ อ่าทุนมนุษย์นักศึกษานะครับทุนมนุษย์ นักศึกษาที่อยากให้อยากให้จบไปคือคาดหวังนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับเขียนว่าครูก็ได้ หนึ่งผมต้องการให้นักศึกษาผมเนี่ยนะครับจบไปกล้าคิดกล้าทำและกล้าตัดสินใจครับกล้าแค่นั้นเองครับแค่นี้เอง ยากไหมครับไม่ยาก เออ กล้าทำกล้าตัดสินใจ แค่นี้เองครับโอเคมันมันยากไหม ผมเอาทุกคนมาให้กล้าคิดใช่ไหมผมก็ฝึกให้พวกเราคิดอย่างเดียวเลย ผมมั่นใจถามว่าทำไมผมคิดแบบนี้ พวกเราเคยเรียนช่างมาไหม เช่นเขาจ้างอ่าเขาเวลาเขาก็ไปเรียนอย่างเช่นช่างเชื่อมช่างยนต์หรือช่างกลช่างไฟฟ้าพวกนี้อย่างเช่นไฟฟ้าเนี่ยไปก็คือต่อไฟฟ้าอย่างเดียวเลยจบออกมาช่างเทคนิคพวกนี้จึงมีฝีมือไง มันเหมือนนักฟุตบอลไง ใช่ไหมอันนี้ความคิดที่ผมต้องการนะ เพราะนั้นก็เลยอยากให้พวกเรากล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะครับพวกเราได้ข้อไหนบ้างเดี๋ยวบอกมานะเดี๋ยวจะบอกนะครับกล้าคิดไหมครับต้องกล้านะอย่าคิดว่าความรู้ที่อาจารย์พูดนี้ถูกต้องเสมอไปเพราะฉะนั้นพวกเราต้องกล้าคิดบางทีอาจารย์แบบนี้ได้ไหมครับแบบนี้ได้ไหมก็แย้งกันมากล้าทำเมื่อเรียนไปแล้วต้องกล้าลงมือทำ กล้าตัดสินใจ ต้องตัดสินใจเมื่อกี้ผมถามว่า กลุ่มไหนจะเป็นคนที่ออกมารับงานกลุ่มแรก คุณต้องกล้าตัดสินใจเลยนะครับ ต้องกล้าตัดสินใจเลยอันที่สองครับ อะไรอีก อันที่สองเลยที่อยากให้ได้มากที่สุดคือ เอาตรงๆเลยนะ การสื่อสารเมื่อกี้เคยพูดไปแล้วใช่ไหม การสื่อสาร การสื่อสารนี้พูดเชิงวิชาการเนาะการสื่อสารการสื่อสารในที่นี้มีอะไรบ้างครับ นำเสนอเลยครับหน้าห้องต้องนำเสนอได้นะพวกเราต้องแนะนำตัวได้นะ นี่นี่ พอจบวิชานี้พวกเราต้องได้ตามนี้นะนี่ครูขอแค่นี้เลยได้ไหมไม่เยอะเลยใช่ไหมหนังสือมันมีเยอะแต่ครูขอแค่ สามสี่ ข้อไม่เกินห้าข้ออ่ะขีดเส้นใต้ไว้ไม่เกินห้าข้อนำเสนอ ใช่ไหม แล้วก็ พูดได้ พูดได้เขียนสั้นๆนี่แหละไม่ต้องมีความอะไรนะไม่ต้องมีแบบรูปแบบเยอะนะครับก็คือพูดได้ออกมาพูดได้แนะนำตัวได้นำเสนองานได้กล้ามองเพื่อน กล้าถามเพื่อนเพื่อนแซวอย่ากลัว อย่ากลัวจ้องหน้าเลยใครถามถามว่าไงนะอะไรเงี้ยปุ๊บคุณจี้ไปเดี๋ยวเขาก็หยุดถาม เพราะนั้นเพื่อนก็ต้องกล้าถามถามแต่ต้องถามให้มีสาระเนาะอย่าถามว่าแบบ มีแฟนหรือยังอะไรนี่ไม่น่าถามนะครับ ไว้ถามส่วนตัว โอเค อ่ะการสื่อสารเห็นไหมนำเสนอได้แนะนำตัวได้นะครับ พูดได้ก็คืออ่ะแนะนำตัวได้ อ่าข้อที่สามครับ ข้อที่สาม ข้อที่สามอยากให้นักศึกษามี mindset ฟังนะ mindset คืออะไรนะครับ มี mindset นี่ผมต้องการแค่นี้แหละ อาจจะต้องการแค่สามข้อนี้พอแล้ว mindset นะครับหรือ mindset ก็คือกรอบความคิดนะ กรอบความคิดเออต้องการแค่นี้ อันนี้สำคัญนะ mindset mindset แสดงว่า mindset ในที่นี้ต้องมี วิธีคิดใช่ไหม มันก็คือกล้าคิดใช่ไหมครับไอ้ตัวนี้เป็นตัวนำเลยนะกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจใช่ไหม mindset ตัวนี้ก็คือสิ่งแรกเลยก็ขอให้มีความรู้ ความรู้ที่ถูกต้อง ความรู้ที่ถูกต้องคำว่าความรู้ที่ถูกต้องนะครับก็คือว่ามันเชื่อถือได้แล้วมันถูกต้องเราศึกษามาอย่างดีไม่ใช่ว่าเขาพูดมาเขาเล่าว่าอะไรไม่เอาตัวนี้ต้องมีความรู้ที่ถูกต้องนะครับถ้าไม่เข้าใจให้ถามอาจารย์นะครับตรงนี้ ความรู้ที่ถูกต้องต้องมีเนาะ mindset ตรงนี้นะครับ อ่า mindset แรกนะครับต่อไปสามารถ ตั้งเป้าหมายในชีวิตได้ ครูขอแค่นี้แหละเข้ามาเรียนสี่ปีนะผมขอแค่นี้จริงๆนะ สามสี่ข้อนี่แหละผมไม่ขอเยอะเลยนะครับ ตั้งเป้าหมายนะครับเป้าหมายภาษาอังกฤษก็ goal เนาะมี goal ถามว่าทำไมต้องมี goal ก็คือแบบ มันมีเป้าหมาย นะครับ มีเป้าหมายในชีวิตเช่น เมื่อกี้แซวเพื่อนว่าแบบ save อะไรไว้หน้าจอเนี่ยสมมติสมมติ เฮ้ยบางคนมันต้องมีแรงจูงใจนะอย่างบางทีนะผม save อะไรไว้หน้าหน้าจอเนี่ยใช่ไหม ผมจะเป็นคนคนนี้ให้ได้อย่างเช่นผู้ชายบางทีแบบเฮ้ยจะต้องมีหุ่นแบบนี้ให้ได้ผู้หญิงแบบหน้าตาแบบนี้ให้ได้อะไรสักอย่างหนึ่งหรือบางทีอ่ะอย่างผมเนี่ยผมจะทำอะไรให้ประสบผลสำเร็จอย่างผมมีครอบครัวแล้วบางทีผมจะมีรูปลูกผมไง เฮ้ยจริงๆผมมีรูปๆผมนะว่าเอ้ยผมจะทำตรงนี้ให้สำเร็จทำเพื่อลูกเนี่ย รูปลูกส่วนมากก็จะเป็นรูปลูกไม่ใช่ตอนโตนะจะเป็นตอนเด็ก ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องเป็นรูปตอนเด็ก เออตอนเด็กอาจจะแบบมันดูแบบอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วก็รูปเหมือนกันนะตอนโตกับตอนเด็กแต่ส่วนมากพ่อแม่ชอบไปดูรูปตอนเด็กไม่เชื่อคุณไปดูก็ได้ว่าพ่อแม่หลายคนจะชอบโพสต์รูปลูกตอนเด็ก อ่ะต้องมีเป้าหมายนะครับเป้าหมายเนี่ยเป้าหมายเปรียบเสมือนอะไรนะ ทิศทาง เป้าหมายเปรียบเสมือนทิศทางถ้าเขียนเป็นรูปมันเขียนเป็นรูปไงนะเป้าหมายมีไว้ พุ่งชนนะครับ เออทำซะอันนี้เป็นรูปดอกเออประมาณนี้อ่าพุ่งชนเลยนะครับแผงสองมาจริงๆแล้วอันนี้ถ้าเรามีเป้าหมายสมมติว่าเรานึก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 เงี้ยพอมีเป้าหมายปุ๊บมันจะหาวิธีการมานะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือเป็น mindset นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายอ่ะข้อสุดท้ายผมขอแค่สามข้อนะวันนี้ คิดได้แค่นี้แต่ถ้าจบแล้วผมขอได้แค่สามข้อนี้ผมโอเคเลยนะ ผมมั่นใจว่าลูกศิษย์ผมทุกคนเนี่ยจบออกไปจะอนาคตรุ่งแน่นอนสามารถทำงานสามารถเอาตัวรอดได้แล้วอยู่ในสังคมที่ดีได้ด้วยนะครับและข้อสุดท้าย mindset ตรงนี้ก็คือว่า อะไรวะเดี๋ยว มันเหมือนเกี่ยวกับเรื่องดีๆอ่ะ เรื่องดีมีคุณธรรมมีคุณธรรมจริยธรรมอยากให้มันมีประมาณนี้นะ อ่าเขียนเขียนสั้นๆง่ายๆนะเอาภาษาเข้าใจง่ายๆจากให้เป็นคนที่มี จะบอกเป็นคนดีมันก็ยากเนาะเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมพอเนาะ ข้อสุดท้ายเลยนะ mindset เนี้ย คุณธรรมกับจริยธรรม แค่นี้เองครับ ถามว่าทำไมต้องการมีตรงนี้อันนี้เป็นตัว อันนี้คุณเคยเห็นคำว่าคุณธรรมนำความรู้ไหมเฮ้ยมันต้องมีอ่ะใช่ไหมมีคุณธรรมอ่ามีคุณธรรมเสร็จแล้วต้องมีจริยธรรมด้วยนะต้องทำให้เห็นเป็นให้ดูด้วยนะครับประมาณนี้ ผมขอแค่นี้นะครับนักศึกษาห้องนี้เรียนจบกับผมเนี่ยขอให้มีสามข้อนี้ ข้อแรกกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจเพราะนั้นกล้าคิดก็คือกล้าถามอาจารย์เลยอาจารย์ครับผมสงสัยตรงนี้อาจารย์ครับงานนี้ทำยังไงมีปัญหาอย่าหนีนะครับเราเรียนกับเราเป็นครูกับลูกศิษย์กันไม่มีอะไรเราฝึกตอนนี้ดีกว่าให้ใครครับให้เจ้านายมาว่าเราเฮ้ยทำงานแบบนี้จบจากที่ไหนมา ไม่เอา ตอนนี้เป็นลูกศิษย์ผม มีมีใครมาว่าลูกศิษย์ผมเนี่ยจริงๆแล้วถามว่าผมผมรู้สึกอะไรไหมผมรู้สึก ผมก็รู้สึกโกรธแทนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็อยากให้ลูกศิษย์ผมมีมีพวกนี้นะครับกล้าตัดสินใจเขาถามว่าเอ้ยใครไม่เข้าใจใครเข้าใจไม่มีใครยกเลยคุณเข้าใจก็บอกเข้าใจถ้าบอกเข้าใจแต่ไม่เข้าใจเนี่ยแสดงว่า อะไรนะ พูดไม่ตรงกันกับความคิดนะครับ โอเคอันนี้ที่ที่ผมต้องการอยากให้พวกเรามีจริงๆนะครับสามข้อเนาะก็จำไว้ว่าอาจารย์มาเรียนสี่ปีเราต้องได้ นะครับสี่ปีต้องได้ตรงนี้ครับ เรียนสี่ปี <laughs> ต้องได้ ต้องได้ถ้าไม่ได้แสดงว่า มันอาจจะแบบพลาดตรงไหนหรือเปล่ากล้านำเสนออาจารย์ครับผมอยากจะนำเสนอตรงนี้ออกมาเลยเห็นไหมคุณผ่านข้อนี้ติ๊กผ่านอาจารย์ครับผมอยากนำเสนอเมื่อกี้ก็พูดได้แล้วแนะนำตัวเองอาจารย์ครับปุ๊บข้อนี้คุณจบเลยนะกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจเวลาไปเรียนเขาถามอะไรคุณยกเลยอ่าไปประชุมคุณยกเลยอาจารย์อ่าพี่ครับผมว่าตรงนี้ถ้าเราทำแบบนี้ได้ไหมครับเพราะว่าองค์กรเราเป็นอย่างนี้แล้วผมถนัดอย่างนี้ผมผมมีเครือข่ายอย่างนี้ผมสามารถทำแบบนี้ได้ไหมครับพี่เฮ้ยเขาชอบอ่ะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นโอกาสก้าวหน้าเราก็มีโอเคข้อสองผ่านครับ ข้อไหนอีก mindset mindset ที่ถูกต้องความรู้ก็เปิดในอินเทอร์เน็ตใน YouTube กลับมาถามครูก็ได้ไปดูในหนังสือก็ได้ครับเราก็จะมี mindset ที่ถูกต้องตรงนี้ความรู้ที่ถูกต้อง เป้าหมายเมื่อกี้ผมผมสอนพวกเราไปแล้วไงเมื่อกี้พื้นฐานของทุนมนุษย์คืออะไรเราไม่ต้องไปถามว่าเอ้ยทุนมนุษย์มันต้องมีแบบ นี่ถ้าผมพูดมานะทุนมนุษย์คืออะไรทุนมนุษย์คือแบบเอ้ยต้องมีทุนมนุษย์ทางปัญญาทางสังคมทางองค์กรคุณจะเข้าใจไหมไม่เข้าใจหรอก ทุนมนุษย์ยกตัวอย่างเช่น ชนาธิปสงกสินนะครับเป็นทุนมนุษย์ในในในทีมฟุตบอลผมว่าโอเคนะเออคนไหนอาจจะเก่งๆมีหลายคนนะผมเห็นแต่ผมจำชื่อไม่ได้เออมีเก่งๆหลายคนประมาณนั้น สาโรจน์มีไหมสาโรจน์มีไหม นักฟุตบอลสาโรจน์ชื่อมีสาโรจน์มีไหม เออประมาณนั้นเอาโรจน์โรจน์เนาะโอเค แต่ถ้าถามรุ่นเก่ามาอ่ะ รุ่นเก่าผมก็จะมีสมัยก่อนก็ปิยพงศ์ประทีปนะครับแล้วก็วรวุฒิอะไรพวกนี้เออ วรวรรณกับไอ้นี่ก็จะรุ่นอีกรุ่นรุ่นหนึ่งละโอเคประมาณนี้นะครับที่ผมต้องการพวกเรา โอเค อันนี้ สิ่งที่สำคัญนะครับก็คืออย่าทำอะไรที่มันมันผิดคุณธรรมจริยธรรมถ้ารู้ว่ามันผิดก็อย่าทำ อาจารย์ถ้าไม่ทำเราก็อยู่ในองค์กรไม่ได้ เฮ้ยคนมีความรู้ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่ก็ได้นะครับ เลือกเลือกก็ได้เพราะฉะนั้นพวกเราควรที่จะมีอาชีพกี่อาชีพสองอาชีพนะครับอาชีพหลักอาชีพรองอย่าไปอยู่ที่เดียวเพราะถ้าอยู่ที่เดียวปุ๊บถ้าเขาตัดสายป่านเราเมื่อไหร่เราเราเป็นรองเขาเพราะฉะนั้นคุณต้องมีสองอาชีพถ้าเขาตัดตรงนี้เราก็มาตรงนี้ไงไม่ซีเรียส เราก็ไปหาใหม่นะครับ โอเคอันนี้ผ่านไปก่อนต่อมาครับขออนุญาตตรงนี้เนาะเราจะปิดท้ายด้วย สามข้อนี้ผมจะพูดปูทางไว้ให้นะครับ ความรู้ทางปัญญาอันนี้เอาแบบ ไม่ต้องไปดูหนังสือนะครับเอาความรู้แบบที่เราเข้าใจกันทั่วไปเพราะหนังสือบางทีจะชอบแบบเขียนแบบซับซ้อนอะเข้าใจยากเวลาเขียนเข้าใจยากแล้วแบบ ดูว่ามันมีอะไรไงดูเหมือนมีความรู้เขียนแล้วคนอื่นอ่านไม่เข้าใจเหมือนมีความรู้ยังไงก็ไม่รู้ เอ้ยเดี๋ยว ช่วงช่วง ช่วง ช่วงบ่ายผมก็สอนอันนี้อีกผมก็เอาคลิปนี้ไปเปิดให้เขาฟังก็ได้นะ อาจารย์ทำไมไม่ทำแบบห้องนี้สลับห้องสอนใช่ไหมอาจารย์เออได้มันต้องได้ ต้องมี โอเคครับ ทุนทางปัญญาคืออะไร เรานึกนะปัญญาคืออะไร ปัญญา พวกเราเคยไหว้ครูใช่ไหมที่เขาบอกปัญญาวุฒิกเรเตเตะพวกนี้อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นปัญญาพวกนี้มันก็จะเกี่ยวกับทุนทางด้านปัญญานะครับเราจะได้ยินนะครับปัจจุบันนี้ทุนทางปัญญาเยอะใช่ไหม เช่นลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับเช่นลิขสิทธิ์ใช่ไหมเออ ลิขสิทธิ์ สิทธิบัตร สิทธิบัตรอะไรอีกครับ อ่ามันจะมีพวกสิทธิสิทธิบัตรแล้วก็อะไรครับ อ่าพวกนี้เป็นปัญ แล้วก็อะไรนะ อ่า สร้างสรรค์เนาะสร้างสรรค์อะไรสักอย่างหนึ่งผลงานสร้างสรรค์ ผลงานสร้างสรรค์แล้วกันนะครับ เออผลงานสร้างสรรค์นะครับประมาณนี้ อันนี้ผมพูดลอยๆก่อนนะครับพูดลอยๆเดี๋ยวเราค่อยไป detail อีกหนึ่งคือคำว่าทุนทางปัญญาเขาเรียกว่า intellectual capital นะครับก็คือเป็นทุนทางปัญญาก็คือว่าถามว่าทุนทางปัญญามาจากตรงไหนครับมาจาก mindset ไงคุณมีความรู้ที่ถูกต้องมีเป้าหมายมีคุณธรรมจริยธรรมคิดเขียนโปรแกรมอะไรต่างๆพวกนี้ออกมาหรือคิดวิธีการทำงานอะไรออกมาหรือผลิตสินค้าอะไรออกมา หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่มันแบบ เช่นเขาคิดอะไรนะ Facebook ออกมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นทุนทางปัญญา นะครับพวกแพลตฟอร์มต่างๆออกมาก็คือทุนทางปัญญาหมดเลยนะครับประมาณนี้อันนี้เขียนคร่าวๆก่อนนะครับ ก็สามารถทุนทางปัญญาก็คือสามารถแบบเนี่ยเอาไปคิดตัดสินใจได้นะครับต่างๆนะครับสามารถแก้ปัญหาได้ดีกว่าอีกอันนึงให้นะครับแก้ปัญหาได้ อันนี้ปูทางไว้ก่อนนะครับยังไม่ detail เดี๋ยวข้างหน้าค่อยไป detail อีกทีหนึ่ง แก้ปัญหาได้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ ข้อสุดท้ายอีกนิดนึงถ่ายทอดได้ ถ่ายทอด ถ่ายทอด ถ่ายทอดต่อได้ ส่งต่อได้ประมาณนี้นะครับ น้องถ่ายทอดเช่นมีความรู้ส่งต่อได้มีนวัตกรรมสามารถสอนคนอื่นได้อย่างเช่นการผลิตรถยนต์อะไรต่างๆนี้นะครับ ต่อไปอันที่สองครับ ทุนทางสังคม ทุนทางสังคมนะครับ อ่าพูดถ้านึกถึงทุนทางสังคมเนี่ยเช่น คำว่ามีมี connection อ่ะ เขียนเป็นภาษาไทยว่าไง connection คืออะไร เออเส้นสาย <laughs> เส้นใหญ่เออ พูดเพราะๆคือกัลยาณมิตร เพราะไปหรือเปล่าโลกสวยหรือเปล่า เออกัลยาณมิตรเออเขาบอกเฮ้ยเขาช่วยเราเขามีกัลยาณมิตรนะเฮ้ยไปตรงนี้เขาบริการดีกัลยาณมิตรแล้วเราก็ให้สิ่งตอบแทนเขาเฮ้ยมันมันยังไงอะไรเงี้ยใช่ไหม เอ่อ connection นะครับก็ เอ่อมนุษย์ มนุษยสัมพันธ์ไม่ได้มนุษยสัมพันธ์จริงๆแล้วก็ใช่ก็คือว่ามี เดี๋ยวนะ connection <laughs> เขียน connection ก่อน เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวมันลืม connection ใช่ไหม connection อ่ะมี n ตัวเดียว ตัด n ออกตัวนึงมี n ตัวเดียว connection connection มีความสัมพันธ์ มันเหมือนเครือข่ายอ่ะ ใช่ไหมอ่ะมีเครือข่ายอ่ะตัวหนึ่งก็ได้ครับ เครือข่าย เครือไม่มีสระไม่เอกนะครับเครือข่าย อ่ะเครือข่ายก็ใช่นะเช่นผมรู้จักอ่าบริษัทที่ขายหม้อแปลงเนี่ยเยอะแยะเลยผมจะทำโครงการเนี่ยผมก็ให้เขาเสนอราคามาผมก็มี connection เช่นบริษัทไทยทาโฟบริษัทอ่า เอ บี บี บริษัทอ่า อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เขาเนี่ยผมมีเครือข่ายไงผมสามารถเรียกร้องได้อะไรต่างๆอ่าอย่างเช่นคุณอะไรนะคุณกันจอมพลังเนี่ยเขารู้จักโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับเห็นไหมเขาก็มีเครือข่ายพวกนี้เรียก connection นะครับพวกนี้ก็มีทุนทางสังคมทุนทางสังคมไม่ได้มาลอยๆ Narongrith Narongrith ไปวิ่งแบบพี่ตูนได้ไหมครับไม่ได้ถ้าพี่ตูนไปวิ่งอ่ะแสดงว่าพี่ตูนมีมี connection มีกัลยาณมิตรมีผู้สนับสนุนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือทุนทางสังคมเช่นเครือข่ายนะครับความสัมพันธ์เนาะ ความสัมพันธ์ อะไรประมาณนี้นะครับอ่าสุดท้ายด้วยกัลยาณมิตรแล้วกันนะครับพูดเพราะๆเดี๋ยวหาว่าผมเอาแต่แบบพวกล็อบบี้เยอะนะครับ ก็คือกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรนะครับประมาณนี้กัลยาณมิตรคือแบบ รู้จักอาจารย์ Narongrith อาจารย์ Narongrith ก็รับสมัครพวกเราเข้าทำงานอะไรเงี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันคำว่ากัลยาณมิตรกับพวกแบบอะไรอะ connection มันก็พูดยากเนาะนะครับโอเคเอาตรงนี้ไปก่อนนะครับทุนทางสังคมต้องแบบอะไรประโยชน์ประโยชน์ให้สังคม ต่อไปทุนองค์กรครับ คำว่าทุนองค์กรเนี่ย ทุนองค์กรมีอะไรบ้าง นะครับ เรานึกถึงองค์กรอ่ะสิ่งแรกเลยนะถ้านึกถึงองค์กรนึกถึงอะไรครับ อ่ะรูปตึกก่อน รูปตึกแล้วก็รูปอะไรอีก organize chart เออนึกถึงก่อนเนาะ นึกถึงอะไรครับนึกถึงอะไรนึกถึงอะไรอีก อันนี้แบบฝึกวิธีคิดนะถ้านึกอะไรไม่ออกให้เขียนรูปที่เรานึกถึงอ่ะรูปองค์กรอันนี้ก็เป็นบริษัทใช่ไหม อาจารย์วัดหรือบริษัทอาจารย์ เออบริษัทใช่ไหม อ่าองค์กรอาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้เป็นตึกก็ได้สี่ชั้นนะครับ มีต้นไม้อยู่ข้างๆก็ได้นะครับมีก้อนเมฆ มีอะไรอีกอันนี้องค์กรเนาะอันนี้ก็เป็นแผนกใช่ไหม อ่านึกถึงอะไรอีกกำไรขาดทุนอ่ะกำไรดีกว่า กำไรใช่ไหม นึกถึงกำไรพวกนี้ก็มีแผนกการ การขายมีตลาดนะครับตลาดแล้วก็อะไรอาจจะมี เอส อาร์ อาจจะมีบัญ บัญบัญอะไรบัญชีการเงิน มีแผนกอะไรนะผลิตใช่ไหม ผลิตประมาณนี้โอเคนึกนึกถึงแบบนี้เนาะสุดท้ายต้องคือกำไรกำไรก็คือเช่น เช่นอะไรครับ ชื่อเสียงใช่ไหมเสียง กำไรในรูปตัวเงินก็ได้ครับเป็นแบรนด์เนมก็ได้ชื่อเสียงเนาะ ชื่อเสียงหรือยี่ห้ออะไรพวกนี้นะครับชื่อเสียง ประมาณนี้นะครับนี่องค์กรนะทุนทางองค์กรนะครับ แล้วมีอะไรอีก ความจงรักภักดีก็ได้ครับ จงรักภักดีอะไรประมาณนี้เนาะถ้านึกไม่ออกก็มันมันจะมีประมาณนี้นะครับแสดงว่าทุนทางองค์กรก็คือว่าโอเคนะครับตรงนี้อาจจะมีแบบว่ามีต้นทุนนะครับ มีต้นทุนมีพวกนี้มันก็จะเกี่ยวกับพวกนโยบายด้วยนะนโยบาย นโยบายนะครับนโยบายพวกนี้ก็จะมีนะครับ เพราะฉะนั้นทุนทางองค์กรก็คือว่าแสดงว่าทุนทางองค์กรพวกนี้ถ้าภาพรวมพวกนี้นะครับมันก็จะมีแบบว่าทรัพยากรต่างๆในองค์กรดีเช่น เช่นอะไรอะ ถ้านึกไม่ออกก็เขียน สี่ เอ็ม ไปก็ได้ครับเช่นคนเนาะคนที่ดีนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ดี material นะ material ก็ขอเขียนภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันนะครับ material ก็วัสดุอุปกรณ์นะครับ ลบได้โอเค material วัสดุอุปกรณ์แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าอ่า money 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 ก็คือเงินนะครับอันสุดท้ายก็คือ management นะครับ management อันนี้ก็เป็นทุนทางองค์กรตัวหนึ่งนะครับก็ทรัพย์สินจริงๆแล้วก็ cover เลยนะตัวนี้ แล้วมันจะส่งผลพวกนี้นะครับมันก็จะมีพวกแบบ ทำงานตามระบบเนาะมีระบบมีระบบอะไรพวกนี้นะครับ คำว่าระบบก็คือเป็นวิธีการกระบวนการในการทำงานขั้นตอนในการทำงานการบริหารงานอะไรพวกนี้จริงๆแล้วอยู่ใน management อยู่แล้วนะครับประมาณ นะครับแล้วก็เอาพวกนี้มาใส่ตึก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 มานะครับ มีอะไรบ้างมีเงิน ใช่ไหมครับ ไม่ได้หน้าเงินเนาะก็เขียนตรงๆเลย อย่าให้อ้อมค้อมนะครับไม่ชอบอ้อมค้อมมากๆ โทรศัพท์ร่วงเหรอดีนะที่ไม่ร่วงร่วงเหรอเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวผมซื้อใหม่ผมหาเรื่องจะซื้อใหม่อยู่แล้ว ชื่อเสียงชื่อเสียงอ่ะต่อต่อ มันมันขาไม่ค่อยดีครับขาไม่ค่อยดีอ่ะจงรักภักดี อ่าภักดีครับประมาณนี้ โอเคพูดพูดดีๆพูดดีๆพูดเพราะอัดคลิปอยู่ อ่ะต่อมานะครับต่อมา มีเราเหล่าตรงนี้แล้วนะครับก็คือ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นคำว่าระบบนะครับอันนี้ผมฉายคำว่าระบบแล้วกัน ระบบนะครับอันแรกเลยนะครับในองค์กรเนี่ยมันต้องมีพวกแบบอะไรนะวิสัยทัศน์ใช่ไหม เขียนภาษาไทยแล้วกันนะ วิวิสัยทัศน์นะครับ vision วิสัยทัศน์แล้วก็มีอะไร พันธกิจนะครับ พันธกิจ พันธกิจรู้จักพันธกิจไหมครับ ก็คือสิ่งที่ต้องทำหรือภาระที่ต้องทำ แล้วก็มีพวกแบบ เขาเรียกว่าเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์นะครับเป้าหมายก็ได้ เป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ก็ได้นะครับ วัดเป้าหมายหรือวัตถุแล้วก็มีสิ่งต่อไปคือนโยบายหรือกลยุทธ์นะครับกลยุทธ์หรือนโยบายก็ได้ อีกอันหนึ่งก็คือต้องมีแผน แผนการทำงาน แล้วก็มีขออีกสักตัวหนึ่งมีการประเมินจริงๆแล้ว จริงๆแล้วไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับมันอยู่ในแผนอยู่แล้วก็คือประเมิน โอเค รูปนี้นะครับระบบตรงนี้ต้องมีถ้าไม่มีองค์กรนี้แบบว่ามันไม่มีทิศทางตัวนี้เปรียบเสมือนเขาเรียกว่า direct หรือทิศทางนะครับ ทิศทาง ทิศทางองค์กรครับโอเคอันนี้ก็เกี่ยวกับองค์กรนะครับประมาณนี้นะประมาณนี้สิ่งที่องค์กรได้ก็คือมีระบบนะครับมีเงินมีชื่อเสียงความจงรักภักดีจากลูกค้าชื่อเสียงก็โอเค อย่างเช่น ซี พี อย่างเงี้ยนะครับหรือการบินไทยอย่างเงี้ยหรือบริษัทที่ดังๆพวกนี้นะครับโตชิบ้าพวกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเงินทุนก็ต้องมีนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคโดยทั่วไปเพราะฉะนั้นนะครับสรุปแล้วที่พูดมาทั้งหมดนี้ คำว่าทุนมนุษย์คือ คนที่ไม่เป็นภาระ กับสังคมไม่เป็นภาระกับองค์กร แต่มันคือคนที่สร้างคุณค่าให้กับองค์กรสร้างคุณค่าให้กับสังคม จบด้วยคำนี้สวัสดีครับ โอเคอ่าไป จบ เลิกก่อนเวลา ตามคำมั่นสัญญา เอ้ยจริง